สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็จะมาชวนทำเมนู
บิงซูโยเกิร์ตค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นบิงซูโยเกิร์ตอย่างง่ายที่เด็กๆเนี่ยสามารถทำตามได้ง่ายๆ และสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่มาทำด้วยได้เลยนะคะ แถมยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพลำไส้ของเราด้วยค่ะ พร้อมแล้ว
ไปทำกันเลย
ส่วนผสมนะคะก็จะมีโยเกิร์ตดัชชี่คิส2ถ้วยนะคะ ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็จะเลือกเป็นโยเกิร์ตดัชชี่คิสรสสตรอเบอรี่ค่ะ นมเปรี้ยว1แก้ว ผลไม้ตามชอบเอาไว้สำหรับเป็นท็อปปิ้งนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่ค่ะ2ถ้วย และเทใส่ในแก้วค่ะ จากนั้นนะคะก็นำนมเปรี้ยวค่ะ มาเทผสมกับโยเกิร์ตค่ะ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ว้าว โยเกิร์ตมีเนื้อสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ ดูสิคะ
ใช่
เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เทส่วนผสมโยเกิร์ตเนี่ยลงในถุงซิปล็อกค่ะ
นี่ค่ะ ว้าว
แล้วก็นำไปทำอะไรต่อคะ
เอาไปแช่ช่องฟรีซค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เอาไปแช่ในช่องฟิตหรือช่องแช่แข็งนั่นเองค่ะ แล้วเราก็รอเวลา1คืนค่ะ
เย้
ผ่านไปแล้ว1คืนค่ะ ตอนนี้บิงซูโยเกิร์ตของเราก็แข็งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ว้าวผ่านไปเร็วเหมือนโกหกเลยนะคะ
<laughs> อย่าไปบอกเขาสิว่าทำตั้งแต่เมื่อคืน เราก็นำส้อมมาขูดหรือนำสากมาบดก็ได้ค่ะ ว้าวทำง่ายไหมคะ
ว้า ว ทำง่ายมากเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามกันนะคะ มาเรามาตักใส่ชามกันนะคะ ตักพูนๆเลย
โอ้
ว้าว
ว้าว น่ากินสุดๆไปเลยค่ะ
จ้า ยิ่งน่ากินกว่านี้ ถ้าเราราดท็อปปิ้งด้วยนะคะ ราดท็อปปิ้งนะคะ ด้วยโยเกิร์ตดัชชี่คิสรสสตรอเบอรี่ค่ะ
ข้างบนเลยนะคะ นี่ค่ะ
โอเค
ว้าว
นำผลไม้มาตกแต่งค่ะ โอ้
โอ้
โห
โห น่าทานมากๆเลยค่ะ
น่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บิงซูโยเกิร์ตดัชชี่คิสอย่างง่ายค่ะ ที่ทุกคนสามารถทำตามได้ง่ายๆที่บ้านง่ายไหมคะ ถูกใจ
ง่ายมากเลยค่ะ
แถมโยเกิร์ตดัชชี่คิสยังช่วยดูแลลำไส้ทำให้ขับถ่ายดี ผิวพรรณเลยเปล่งปลั่ง เป็นตัวช่วยดูแลสุขภาพน้องๆทุกคนได้อีกด้วย ใครชอบรสไหนก็สามารถนำรสนั้นมาทำได้เลยนะคะ เพราะมีให้เลือกถึง3รสด้วยกันค่ะ
มีรสวุ้นมะพร้าว รสสตรอเบอรี่ รสผลไม้รวมก็อร่อยนะคะ
และอย่าลืมมาติดตามกันนะคะ ว่าครั้งต่อไปครูนกเล็กกับน้องถูกใจจะมาชวนทำเมนูอะไรกันอีกนะคะ
อย่าลืมไปลองทำกันนะคะ